นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กัตตวานะกัตตมุทลังอิวคัพพินิยา จินจายะ ทุน วนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิติ บัดนี้ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาบารมีเพิ่มพูนกุศลบุญญาลาสี ในส่วนธรรมสวนามัย คือบุญอันสำเร็จจากการฟังธรรม เพื่อจะได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ตามสมควรแก่วิสัยของผู้ครองเรือน พอสมควรแก่เวลาสืบไป ความพระบาลีที่ได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทในเบื้องต้น ซึ่งแปลความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นจอมมุนี ได้ทรง ชนะ คำกล่าวร้ายของนางจิญจมานวิกา ผู้ทำอาการเหมือนหญิงมีครรภ์ ได้ทำไม้สันทันกลมผูกติดไว้ ด้วยวิธีที่งดงาม คือความสงบพระทัยในท่ามกลางมหาชน ด้วยเดชแห่งพระพุทธมงคลนั้น ขอจงเป็นชัยมงคลทั้งหลายแก่ทุกท่าน ชัยชนะ อันยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ที่ทรงแก้คำครหานินทา ของชาวเมือง ได้อย่างอาการอันสงบ ถือเป็นอีกแง่มุมหนึ่งของชัยชนะ ที่มีความแตกต่างออกไป คือ ทรงเอาชนะ การถูกกล่าวหา จากหญิงสาวชื่อว่าจิญจมานวิกา ผู้เป็นสาวกของเดียรถี พระพุทธองค์ ทรงถูกกล่าวหาว่า ได้ร่วมหลับนอนกับหญิงสาวคนนี้ จนนางตั้งครรภ์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวโลกส่วนใหญ่พร้อมที่จะเชื่อได้ง่ายๆอยู่แล้ว แต่เพราะความบริสุทธิ์ของพระพุทธองค์ ทำให้ทรงชนะแผนการร้าย ของเดียรถี ที่ได้คิดจะมาทำลายพระพุทธศาสนา มีวาระพระบาลี ที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า พระพุทธเจ้าผู้เป็นธรรมราชาผู้ส่องแสงสว่างไสว ยังไม่เสด็จอุบัติขึ้นเพียงใด ชนทั้งหลาย พากันบูชาสมณพราหมณ์เหล่าอื่น อยู่เป็นอันมากเพียงนั้น แต่เมื่อใด ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระสุรเสียงอันไพเราะ ได้ทรงแสดงธรรมแล้ว เมื่อนั้น ลาภและสักการะของพวกเดียรถีก็เสื่อมไป ชัยชนะ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราในครั้งนี้นั้น มีอยู่ว่า สมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเริ่มประกาศพระพุทธศาสนาใหม่ๆมหาชนจำนวนมาก พากันหลั่งไหลมาศรัทธา และออกบวชตามพระพุทธองค์เป็นจำนวนมาก ทำให้พวกเดรัจฉี ซึ่งเป็นนักบวช นอกพระพุทธศาสนา เสื่อมจากลาภสักการะ เป็น ดั่งแสงของหิ่งห้อยในยามที่พระอาทิตย์ส่องแสง ความศรัทธา ที่พวกตนเคยได้รับกับถดถอยลงไป ดังนั้น ผู้ที่ไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาบางพวก จึงหาทางกำจัดพระพุทธองค์ ด้วยการกลั่นแกล้งทุกวิถีทาง พวกเดรัจฉี ต่างปรึกษาหารือกันว่า เพราะพระสมณโคดมแท้ๆที่ทำให้พวกเราได้รับความเดือดร้อน ลาภสักการะ ที่เคยได้ก็หดหายไปหมด ถ้าหากปล่อยไว้ให้เหตุการณ์ดำเนินไปเช่นนี้ เห็นทีพวกเราต้องแย่แน่นอน ต้องรีบหาทางแก้โดยด่วน พวกเขาช่วยกันคิดหาอุบาย ที่จะทำลายพระพุทธศาสนา และในที่สุด ก็คิดที่จะใส่ร้ายพระพุทธองค์ ด้วยการใช้นางจิญจมานวิกาเป็นเครื่องมือ สมัยนั้น มีนาง ปริพาชิกาชื่อว่าจิญจมานวิกา นางเป็นหญิงที่มีรูปงาม พวกเดรัจฉี จึงคิดที่จะใช้นาง เป็นเครื่องมือในการทำลายพระพุทธศาสนา เมื่อนางจิญจมานวิกาเข้าไปในอารามของเดียรถี พวกเดียรถีต่างยุยง ให้นางเป็นตัวแทน ในการทำลายชื่อเสียงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นางยอมตกลงตามคำแนะนำนั้น ในเย็นวันนั้น พวกเขาก็เริ่ม แผนการที่ไม่น่าเชื่อว่าหญิงสาวจะคิดได้ ทำได้ ในสิ่งที่จะนำไปสู่การเสวยทุกข์ทรมาน อันแสนสาหัสในอเวจีมหานรก นางเดินมุ่งหน้าเข้าไปในวัดพระเชตวัน แต่งตัวเรียบร้อย ถือดอกไม้ของหอมเข้าไป สวนทางกับสาธุชนที่ฟังธรรมแล้วกำลังเดินทางออกจากวัด ผู้คนเกิดความสงสัย ได้ไต่ถามว่า นี่เธอจะไปไหน นางตอบว่า ฉันจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ครั้นลับสายตาของผู้คน แทนที่นางจะเข้าไปในวัด กลับไปพัก ค้างแรม ที่อารามของเดียรถี ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับพระเชตวันนั่นเอง พอรุ่งเช้า สาธุชน ก็ออกจากเมืองเพื่อที่จะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า นางก็ทำที เหมือนเพิ่งออกจากวัดพระเชตวัน ก็เดินสวนทางกันออกมา ครั้น ฉันพักอยู่ที่วัดพระเชตวันนี่แหละ นางอดทนทำเช่นนี้อยู่เป็นเดือนๆเมื่อถูกถามอีกก็ตอบว่า ฉันพักอยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกัน กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธบริษัทฟังแล้วเกิดความคลางแคลงสงสัย ที่เป็นปุถุชนอยู่บางคนก็เชื่อ เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนาหูมากขึ้นทุกวัน กาลเวลาล่วงเลยไปสองสามเดือน นางทำทีเหมือนเริ่มมีท้อง แล้วให้พวกเดียรถีไปโพธนากล่าวกาดว่า นางตั้งครรภ์กับพระพุทธเจ้า ผ่านไปเก้าเดือน นางทำเป็นท้องแก่ โดยได้เอาไม้กลม วางไว้ในท้อง แล้วเอาผ้าห่มผูกทับอีกชั้นหนึ่ง เย็นวันนั้น ขณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรม แก่มหาชน นางได้เข้าไปในท่ามกลางมหาชน <coughs> ยืนต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธองค์ พลางตะโกนใส่ว่า พระองค์ดีแต่แสดงพระธรรมเทศนาให้คนอื่น หม่อมฉันครรภ์แก่แล้ว ไม่เห็นมาสนใจเลย ทำไมพระองค์ไม่รีบหาสถานที่สำหรับคลอดลูกของเรา ถ้าหากพระองค์ไม่ทำเอง ก็น่าจะบอกอุปถากให้จัดการให้ก็ได้ นางได้บริภาษได้ด่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในท่ามกลางพุทธบริษัท โดยไม่มีความละอายต่อบาปแม้แต่น้อย พระพุทธองค์ทรงนิ่งอย่างประเสริฐ พลางตรัสด้วยพระสุรเสียงอันสงบเรียบร้อยว่า ดูก่อนน้องหญิง คำที่เธอกล่าวนั้น มีแต่เพียงเราและเธอเท่านั้นที่รู้ ทรงนิ่งด้วยพระพักตร์ที่เป็นปกติ มหาชนที่มีความศรัทธาตั้งมั่น ก็ไม่หวั่นไหว แต่บางคนผู้ที่ยังมีอินทรีย์น้อย ก็เริ่มเกิดความคลางแคลงสงสัย นางจิญจมานวิกา ด่าบริภาษอยู่คนเดียวมิได้หยุดปาก จนเป็นเหตุให้ อาสนะของท้าวสักกะ เกิดอาการร้อนทรงสอดส่องด้วยทิพจักษุลงมา รู้ว่านางงาม แต่ใจทรามกำลังกล่าวตู่พระตถาคต ทรงดำริว่าเราจะต้องเป็นผู้ชำระคดีนี้ ด้วยตนเองเสียแล้ว จากนั้น ก็เสด็จมาพร้อมกับเทพบุตรสี่องค์ เทพบุตร ได้แปลงร่างเป็นลูกหนู เข้าไปกัดเชือกที่ผูกท่อนไม้ไว้ แล้วทำลมให้พัดผ้าห่มขึ้น นางมัวแต่ยืนด่าไม่ได้ทันระวังตัว ไม้กลมที่มัดไว้ ก็กลิ้งหล่นตกลงที่หลังเท้าของนาง ทำให้นางได้รับบาดเจ็บทรมานมาก เมื่อมหาชน รู้ความจริง ต่างพากันไล่ทุบตีนางด้วยความโกรธแค้น นางตกใจมาก เพราะความ แตกเสียแล้ว รีบวิ่งหนีจากการถูกทุบตีทันที หลังจากที่นางได้เดินทางออกจากสถานที่นั้น ลับพระจักษุของพระพุทธองค์ ไปเท่านั้น แผ่นดินหนา สองแสนสี่หมื่นโยชน์ ไม่สามารถที่จะรองรับ กรรมอันชั่วร้ายที่นางได้กระทำไว้ จึงแยกตัวออกเป็นช่องเปลวไฟ ตั้งขึ้นจากอเวจีมหานรก ดูดนางลงไปสู่อเวจีมหานรกทันที เนื่องจากกรรมที่นางก่อขึ้นในครั้งนี้เป็นกรรมหนัก คือไปใส่ร้ายพระบรมศาสดาผู้บริสุทธิ์ จึงได้รับผลของกรรมทันตาเห็น เรื่องราวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงชนะแผนนารีพิฆาต โดยมีผู้อยู่เบื้องหลังคอยชักใยนางจิญจมานวิกานี้ มิใช่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่ได้เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งเกิดขึ้นต่อเหล่าพระสาวกด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาต้องระมัดระวังให้ดี เพราะแม้กระทั่งพระบรมศาสดายังถูกกล่าวหามาแล้ว เพราะความประสงค์ร้ายของผู้ที่อิจฉาและไม่เลื่อมใส แต่พระพุทธองค์ทรงเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นมาได้เมื่อความจริงปรากฏ เพราะความจริงก็คือความจริง บางครั้งเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีจำเป็นต้องอาศัยเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ พระพุทธศาสนาเป็นของจริงแท้ ของแท้ย่อมต้องการพิสูจน์ เหมือนทองแท้ที่ไม่กลัวไฟ เพราะฉะนั้น ในขณะที่เรากำลังสร้างบารมีอยู่นี้ เป็นธรรมดาที่เราจะต้องพบอุปสรรค อย่าเพิ่งไปตื่นข่าว อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ ต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้ดี มีสติรักษาความสงบของใจดวงนี้ไว้ ให้อภัยแก่ผู้ที่เข้าใจยังไม่สมบูรณ์ รักษาใจให้ผ่องใส อย่าได้หวั่นไหว ให้ฝึกฝนอบรมใจให้หยุดนิ่ง ทำความดีของเราไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในทุกคน ดังอธิบายที่ได้กล่าวมาแล้วตั้งแต่เบื้องต้นจนอวสานแห่งการนี้ ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา พรรณนาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้า ก็พอสมควรแก่เวลา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อดิศัยบุญญเขต และอำนาจเหตุแห่งบุญกุศล คือทานศีลภาวนา ที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนอวสาน ขอจงรวมกันเป็นตบะเดชะปกป้องคุ้มครองรักษาท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย ให้ร่มเย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัย อุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้